สวัสดีครับ วันนี้พามาดูการเปลี่ยนหลังคาเมทัลชีตก่อนที่เราจะทำการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์เพราะว่าหลังคาหน้างานนี้จะมีในส่วนของเป็นหลังคาสกายไลท์หรือเป็นหลังคาโปร่งแสงนะครับ ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็นหลังคาเมทัลชีตตามที่ลูกค้าร้องขอมา แต่นี้ก็จะเป็นในส่วนของการเอาหลังคาเมทัลชีตขึ้นบนหลังคาจะทำการมัดเป็นสามช่วงใช้เชือกแล้วก็ใช้ตะขอเหล็กมัดก่อนที่เราจะดึงขึ้นไปบนหลังคา เราจะมีช่างติดตั้งหลังคาอยู่ด้านบนสองคนด้วยกัน เพื่อที่จะดึงแผ่นเมทัลชีตขึ้นไป หลังจากนั้นก็จะทำการดึงไอตัวสกายไลท์หรือว่าหลังคาโปร่งแสงออก แล้วก็จะทำการติดตั้งหลังคาเมทัลชีตที่ตัวใหม่นะครับ เข้าไปนี่ก็จะเป็นหน้างานบนหลังคานะครับ